ครับสวัสดีครับคลิปนี้เป็นฮานอยพิเศษนะครับ ผมให้เป็นแนวทางนะครับตัววิ่งตัวนะครับ3กับ5นะครับ3กับ5นะครับ หลานเข้ามา
มาดิ
เอ๊ะจ้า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 
เนี่ย
จ้า นี่นะครับ ตัวเจาะนะครับ ก็มี ขอพูก่อนดู
เดี๋ยว เจ๊
30 31 36 34นะครับ50 51 56 54นะครับ ของฮานอยพิเศษนะครับตัวเจาะครับ
หลงละ
ตัวกันนะครับ กันก็มี90 91 96 20 21 26นะครับตัวกัน <laughs> เล็งให้ดีนะครับ <laughs> มาลานเก๋
แม่นอนแล้ว
จ้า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 
นอน
จ้าจ้าจ้าครับแล้วก็ต่อกันด้วยฮานอยปกติเลยนะครับของวันที่22เช่นกันครับผมให้เลขไว้เป็นแนวทางนะครับตัววิ่งตัวรูดก็คือ4กับ8นะครับ ฮานอยปกตินะครับ
นี่เหรอ นี่เหรอ
จ้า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 
นี่นะ
จ้าจ้าจ้า
นี่ดีไว้นะ
เดี๋ยวให้ปูลงคลิปก่อนนะ
เจ๊
นะจ้า ครับ ตัววิ่งตัวรูดก็คือ4นะครับตัวเจาะก็มี40 41 43แล้วก็49นะครับ
หยด
จ้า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 8 8 0 8 1 8 3 8 9นะครับ
จี จี บน จี แม่จ๋า
5จ้าจ้าจ้า
นี่
จ้าจ้า
จียอน
8 0 8 1 8 3 8 9แล้วก็
สามหมื่นสาม
ตัวกันนะครับก็มี50 51 53 59นะครับ
แม่นอน
จ้ะจ้ะจ้ะ เนี่ยครับมันยุ่งอย่างนี้แหละครับมีหลานเล็ก2 ขวบฝ่านิดๆ
นี่เด็ดตอนนี้
จ้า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 
ปูนเด็ดมา เดี๋ยววิว
อันนี้ปะอันนี้ปะ ปู่จะลงต่อโห ครับฮานอย VIP นะครับโอ้ <laughs> ก็มีผมให้เป็นแนวทางนะครับตัววิ่งตัวรูดก็คือ6กับ1นะครับจ้าจ้าเขียนไปจ้า แล้วก็
นู่นตอนนู่น
ส่วนตัวเจาะนะครับนี่เจาะนะครับ ก็มี6 7 6 8แล้วก็
เสร็จแล้ว แล้ว
จ้าจ้าจ้า 6 7 6 8 6 9 1 7 1 8 1 9นะครับแล้วก็กันมี4 7 4 8 4 9นะครับ ตัวกันนะครับ
นี่
ครับแล้วเดี๋ยวผมขอเวลาไปทวนของเมื่อวานแป๊บหนึ่งนะครับ <laughs> ของเมื่อวานนี้ฮานอยพิเศษของเมื่อวานนี้ใหม่ ครับ นี่นะครับผมให้วิ่งลูดเอาไว้0กับ6ก็เข้าไปนะครับ จ๋าจ๋าจ๋า ครับเข้าไปนะครับส่วนเจาะกับไอ้นั่นไม่เข้านะครับ <laughs> เจาะกับกันหลุดนะครับก็เข้าตัววิ่งตัวลูด แล้วก็เราก็ไปต่อฮานอยปกติของเมื่อวานเช่นกันครับ ผมก็งงๆอยู่เหมือนกันนะครับ
แม่
<laughs> ผมให้วิ่งรูด6กับ7ก็ไม่เข้านะครับหลุด
แม่จ๋าเด็กเด็กน้อง
ตัวเจาะก็ไม่เข้าไปเข้าเอาตัวกันก็งงๆอยู่เหมือนกันครับ
เด็ก
<laughs> กันดีครับกันดี <coughs> ครับแล้วก็ของ V เมื่อวานอ๋อ V เมื่อวาน
เดี๋ยวแต่นะ
V เมื่อวานนี้หลุดหมดเลยนะครับ V หลุดมา2วันแล้ว <laughs> นี่นะครับ ครับ ทวนนะครับ เดี๋ยวลูกเดี๋ยวแป๊บหนึ่งให้ปู่นั่นโอ้โห ขอจะช่วยเขียนครับ เอาตัวไหนดีลูกตัวไหนดีจะได้บอก FC ไว้ เลยตัวไหนเอาตัวไหน
นี้
ตัวไหนตัวเนี้ยปู่ไม่เห็นละ
ดู
<laughs> นี่นะครับ
นะ
<laughs> ฮานอยพิเศษนะครับ <laughs> แล้วก็ต่อด้วยฮานอยปกตินะครับ
เดี๋ยว
ทันไหมครับแคปหน้าจอครับครับ
ตาตอน
นี่นะครับฮานอยวีครับ สงสัยวันนี้มีเฮงมั้งครับเนี่ย <laughs> หลานช่วยจริงๆครับยังไงก็ขอขอบคุณนะครับขอให้ FC ทุกท่านโชคดีนะครับมีตังค์ใช้กันเยอะๆสวัสดีครับสวัสดีครับ